ทุกคนตอนเนี้ยผมเหมือนผมเนี่ยจะได้ยินเสียง เหมือนมีคนเดินขึ้นมานะทุกคน เนี่ยเหมือนผมจะเจอแล้วนะเป็นเงาลางๆนะ
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าเป็นใครวะ เอา ขึ้นมาได้ไงเนี่ย
มาตามหาเนี่ยเพื่อน
เหมือนจะเป็นเอกนะทุกคน
มาส่งน้องเขายัง
มาส่งแล้ว มาได้สักพักแล้วเนี่ยกูนั่งรอนั่งพักก่อนเนี่ยก่อนจะลงไปเนี่ย
มันจะกลับลงไปแล้วเหรอ
จะลงไปแล้วดิขึ้นมาสักพักแล้ว
พี่ก็มารอแม่งตั้งนานแล้วกูไปนั่งอยู่กับพี่เขาอะ
เอาแล้วก็ไปรอตรงไหนอ่ะกูมาส่งประตูนี้ประตูนั้นมันปิดดู
ทางเข้าทาง ตรงทางเข้าด้านนู้นอะ
มันปิดไม่ใช่เหรอ
ฮะ
มันปิดไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละพี่ก็ออกมานั่นแหละพี่ก็บอกเขามันปิดไงแล้วก็พี่เขาก็เลยออกมาพี่ก็เปิดออกมาไง
ก็กูก็เลยพาขึ้นมาส่งที่ประตูนี้เนี่ย
ใช่เหรอ
เออเนี่ย
ทางไหนวะ
นั่นน่ะ
อ๋อฝั่งนู้นเหรอ
เออ
นี่พี่
กูกำลังจะเดินลงไปพอดีเลยเนี่ยเพิ่งมาส่งเขา
ไม่ค่อยเดิน กูกระเป๋ากูไม่เอาขึ้นมาเลยเดินขึ้นมาไกลใช่ป่ะ เหนื่อยจริง กูเลยไม่เอากระเป๋าขึ้นมาไง นี่นะเพื่อนบอกไปทางนี้นะไม่รู้ว่าทางเข้าอยู่ทางไหนนะ แต่ว่าที่ผมมาเจอน้องคนที่เอามาจากเมืองนั้นนั่งอยู่ตรงหินลูกนี้แหละ แต่ไม่รู้ทางเข้าเมืองอยู่ทางไหนผมยังไม่เคยเห็นนะ และไม่เคยเจอคนออกมาด้วย นั่งรอสักพักนึงเพื่อมีคนออกมา แล้วเข้าไปนานยังวะ
นานแล้วแต่กูนั่งรอไงนั่ง พักอยู่ไม่ไหววะเดินขึ้นมาเหนื่อยชิบหายเลย
ต้องระวังด้วยนะเว้ยฝั่งเนี้ยเห็นไอ้เล้งบอกว่าเหมือนจะมีโจรใช่ปะ
เออ
นะ
เดินกูเดินสำรวจดูแล้วไม่มีวะไม่เจอ
โจรเนี่ยอาจจะลักลอบเข้าไปในเมืองด้วยทางเนี้ย ต้องดูดีๆนะ
ตอนนี้กูก็ไม่ค่อยอยากเดินคนเดียวเท่าไหร่หรอกแม่งรอบที่แล้วโดนมาหนัก
ยุงไม่โคตรเยอะเลย แต่ว่าพี่เขาเนี่ยนั่งรออยู่ด้านล่างนู้นไปเดี๋ยวว่าเดี๋ยวกูกลับลงไปหาพี่เขาปะ ไปปะ พี่เขาว่านั่งอยู่ด้านนู้นทางเข้าด้านนู้นต้องหนาแล้วเขานั่งรอใครไม่รู้
ไปดิ
แล้วเรากลับลงไปด้านนู้นด้านล่างก่อนดีกว่าเพื่อนปะ
กูก็มาส่งเขาสักพักแล้ว แต่ตอนเนี้ยกูจะลงไปแล้วแหละ
เดี๋ยวกูจะเดินไปดูก่อนด้วยหนึ่งนะ
เออ
ว่า ไม่รู้ทางเข้าอยู่ทางไหนกูก็ไม่เคยมาว่ะ
ก็ทุกคนตอนนี้ก็
เคยมาแต่ว่าไม่
เอกเนี่ยได้ขึ้นมาด้านบนนะ
เข้าทางไหน นี่พี่ผมเนี่ย
เอกเนี่ยได้บอกว่า
ไปเจอกับน้องที่
พี่ของท่านเนี่ย
ทางนี้เลยนะ
ได้นั่งรออยู่ข้างล่างนานแล้วนะ
มาพ่อแกนะ
ก็ผมเนี่ยตอนมาผมก็ไม่เห็นอะไรเลยนะ เอก เขารอตรงประตูด้านล่างเหรอ
เออฝั่งด้านล่างอ่ะ
ตอนมากูไม่เจอเลยด้วย
น่าจะมาไม่ทันว่ากูมาที่หลังไงกูเห็นกูไปแล้วเขาก็มานั่งที่ก่อไฟใหม่ๆไม่นานนี่กูดูอะ แต่ว่าเขาแบบกูก็เรียกพาขึ้นมาแต่เขาไม่อยากขึ้นมาเขาจะรอน้องตรงนั้น ก็ต้องกลับไปบอกเขาอะ ว่าน้องเขาเนี่ยกลับเข้าไปแล้วกลับเข้าไปแล้วใช่ป่ะ
กลับเข้าไปแล้ว
ไม่รู้เข้าทางไหน
ก็เพื่อนเอกเนี่ยได้บอกว่า พี่ของท่านเนี่ยได้รออยู่ข้างล่างสักพักแล้วนะ แต่ผมเนี่ยตอนมาผมไม่เห็นจริงๆนะทุกคนก็เห็นเหมือนผมใช่ไหม รู้ว่าผมเนี่ยจะมา เขาเนี่ยน่าจะมารอที่หลังนะเพราะผมมาเนี่ยตอนเช้านะ เพราะตอนเนี้มันก็สายมากแล้วนะเพราะกว่าจะเดินขึ้นมาถึงด้านบนเนี่ยนานมาก
น้องแกนั่งตรงนี้
เหนื่อยมากนะ
ผมก็เลยเป็นคนไปส่งนะ
แล้วท่านเนี่ยก็ต้องนั่งพักนะ ผมเนี่ยก็ต้องนั่งพักกับท่าน แล้วก็นั่งคุยกับท่าน สักพักเลยนะก็เดินคุยมาเรื่อยๆนะ
ว่าเพื่อนเดี๋ยวเราลงไป ผมไปหาพี่แกก่อนดีกว่ามั้ง
ไปดิ
ไม่รู้พี่แกไม่เขาจะ
ไปบอกเขาก่อนก็ได้
นั่งรอนานหรือเปล่า
แต่กูมาส่งแล้วเมื่อกี้
แต่ว่าพี่เขานั่งรออยู่ไงเขากลัวน้องเขายังไม่กลับไหม
เขาเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวเราต้องลงไปหาเขาดูป่ะ
ไป
ไม่รู้ว่ากลับหรือยัง
ไป
ไปเพื่อนไปเดี๋ยวเราลงไปก่อนดีกว่าไป
มา
ให้ไปเจอกันด้านล่างนะครับ FC นะไป ก็ เนี่ยผมกับเพื่อนเนี่ยก็เดินเข้ามาจะถึง ที่มีพระพุทธรูปอยู่แล้วนะ มีองค์พระอยู่นะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปหาไปดูพี่แกนะว่า
ยังนั่งอยู่หรือเปล่า
หรือเปล่า อยู่ในเจ้าเมืองลับแลนะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาพี่แกก่อนนะว่าเขาเนี่ยกลับไปหรือยังเดี๋ยวค่อยเอามาไหว้พระนะกันนะ
โอ้ ใช่โคตรเหนื่อยอะเดินลงมาไกลมากๆเลย
โอ้มันเข้าปวดขาเลย รองเท้ากันมันไปเดี๋ยวเรา
ลงไปตรงนู้นกัน
ไป ด้านนู้นก่อน ที่ ก็ไฟอยู่ให้ตรงข้างหน้านี้
ตอนบ่ายเนี่ยกูมาเนี่ยไม่เห็นใครเลย
อยู่นั่นแหละ
ยังอยู่เลยด้วย
มันอยู่ป่ะมึงเจอป่ะ
เออ
นั่นแหละ
เขานั่งนานจังวะ พอตอนกูมาเนี่ยกูก็มาสักพักแล้วกูยังไม่เจอเลย โอ้ยจดจ่อมากเลย
那时候，
รู้แล้วว่า
你พูดไทยอะมั้ย
รู้ละ
你พูดไทยอ่ะ
ฮะ
你พูดไทยอ่ะถ่ายรูปเลิกภาษาฝั่งคุณนะ
เหรอ ไม่รู้แหละ
ผมก็บอกแกนะว่าน้องแกเนี่ยเพื่อนเนี่ยได้ไปส่งเรียบร้อยแล้วนะ
ผมนี่ไปส่งมาแล้วไปส่งมาแล้วนะ
นะเพื่อนนะ
ไม่รู้เลย อืม
มันถ่ายไว้อะว่าถ่ายไว้อะเดี๋ยวพื้นไทยอะ
ผมไม่ถ่ายเหรอ ไม่รู้เลย
พื้นไทยภาษาลูกฝั่งคุณนะ
อืม
ในไทยภาษาฝั่งคุณเบอร์
มันดีดีอยู่เนี่ย
ยินดีด้วยนะแกก็
อยู่ไทยเหรอ
เขาก็ดีใจนะเขาพูดเสียงแกเนี่ยก็ดีขึ้นเยอะเลยนะตอนแรกที่ผมมาเจอแกเนี่ยแกจะไม่อยากจะพูดเลยนะ นี่แกเนี่ยจะกลับเข้าไปที่เหมืองนี่สินะ
ก็นี่นะทุกคนผมก็เพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรกนะ ท่านคนนี้เนี่ยพอผมมาเจอสอง ครั้งเนี่ย ไม่ใช่
โอ้เฟิร์นรอบเมื่อเช้าเนี่ยตอนที่กูมารอบที่แล้วนะเขาแม่งแบบ
คนนี้นะ
ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลย
ไปไหว้ศาลก่อน
เขาจะไปไหว้ศาลดู เหมือนเขาจะไปไหว้ศาลนะพี่ FC ดูดิเขาก็อยู่หน้าศาลนะ
พวกเรานะอยู่นี่แหละไม่อยากไปกวนเขาเยอะวะ เดี๋ยวมันจะเป็นการล่วงเกินเขาเกินไป
เออครับผม เออชอบเราอ่ะ แกเดินกลับไปแล้วนะ
กูได้ของมาด้วยเอง
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ย
ดูดิเป็นองค์พระเนี่ย
โห เฮ้ยดูดิ โหดูดิ
พระโคตรเก่าอะดูจากทรงอะ ดูดิ
เฮ้ยเฟิร์น
เอ้า หายไปแล้วด้วยเชื่อวันนี้ได้เจอสองครั้งเลยวะ
ไม่มึงให้ในดูองค์พระไหมดิ กูลืมดูเลย เฮ้ยเขาหายไปเลยวะเฟิร์น
เออ
ดูดิ
เผลอแป๊บเดียวหายไปเลย
เฟิร์นได้ มานะ โห ไม่รู้ว่าคือพระอะไรนะดูดิ มันเอามาจากเมืองหรือเปล่ามาจากให้จากเมืองหรือเปล่านะพี่ FC นะ
เออเขา ท่องคาถาให้กูก่อนให้ด้วย
ใช่เหรอเขาไม่ได้ถือไว้ใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้ถือ
โห อยู่เสกออกมาเลยนะ
เขาท่องเสร็จแล้วเขาก็เรียกให้กูไปเอามา
ไม่รู้มันคือ ทำมาจากอะไรนะไม่รู้เป็น
เหมือนเม็ดอะไรสักอย่างนะ
ใช่นะมันเหมือนจะไม่ใช่ผงนะ
เหมือนไม้สักอย่างนะ
มันจะเรียกว่าดินก็ไม่ได้แต่ว่าเหมือนจะ
มันเบามากเลยนะ
ใช่เบาจริงนะพี่ดิ ดูดิ ดูดิเห็นปะ
ดูแม่งน่าจะ200 ปีน่าจะได้แล้วมั้ง
โอ้โห
โคตรเก่าอ่ะ
เฮ้ยแล้วเขาเสกมาให้เห็นให้ต่อหน้าต่อตาเลยเหรอ
เออ
โอ้โห
เขายกมือขึ้นมาท่องคาถาเสร็จแล้วเขาก็เรียกให้กูไปทำอะไรกูก็ไม่รู้ทีแรกอ่ะ
เมื่อกี้แกมานั่งนี่นะ ผมจะขอนั่งดูพระเขาแป๊บนึงนะ เฮ้ย ดูดิเพื่อน โอ้ยสวยด้วยนะองค์เนี้ย แต่ว่าเขาไม่ได้เขียนนะ
กูแม่งโคตรดีใจอ่ะได้มา เดี๋ยวกูจะเอาไปบูชาที่บ้านนะเอาไปเก็บไว้ที่บ้าน
โหถ้าไปใส่กรอบนี่สวยเลยเนาะ
เออ
โอ้โห มันเหมือนแบบทำมาจากเม็ดอะไรไม่รู้นะ ดูดิ
ดูมันโคตรเก่าอ่ะ
มองดูดิมองดูด้วยตาเปล่าดูนะ มันไม่มีการเขียนอะไรแล้วเพื่อนดูดิ มีสัญลักษณ์
เหมือนแกะมาแบบ
จริง
แต่แกะมานี่พิถีพิถันมากเลยอะดูดิ
เพราะว่าในเมืองน่าจะมีพวก พระพวกอะไรอยู่นะ
บอกเขานับถือนะเขาไหว้กัน
น่าจะมีวัดด้วย ดูดิปลุกเสกมาโอ้โห ดูดิ โอ้ สวยเลยนะดูดิ ทำแม่งสวยจริงนะเนี่ย โหอยากเห็นกับตาว่าแบบเขาปลุกเสกมาได้ไงวะโหโคตรสวยเลย ตอนนี้ก็ไปอยู่ที่บ้านนี่เขาไม่มีใช่ไหมไม่เจอใช่ไหม
ไม่เจอ
ไปเอามาจากไหนวะ
ไม่กูแค่จะไปส่งเขาใช่ไหมแล้วอยู่ดีเขาก็นั่ง ทำคาถาอะไรก็ไม่รู้อะแล้วอยู่ดีเขาก็เรียกกูไป ให้เอาของเขาก็ให้กูแบมือใช่ไหมกูก็แบมือแล้วเขาก็ ปล่อยลงมาตรงที่มือกูเนี่ย
โอ้
กูได้มาทีแรกก็ตกใจเหมือนกัน
แต่เมื่อกี้เนี่ย เจอพี่ก็บอกเมื่อกี้พี่ก็พี่ที่มาจากเหมือนน้ำแดงเขาคุยนะ มาแล้วเมื่อเช้าเหมือนหน้าเขาไปเศร้าๆไงไม่รู้เหมือนกันไม่เจอน้องนะ
อ่า
ดูดิแกมันมานั่งรอตรงเนี้ยตั้งแต่เช้าแล้ว
แต่มาเมื่อเช้ากูไม่เจอไง สงสัยกูพอกูมาเนี่ยเช้ามืดเลย แดดยังไม่ออกเลย
เป็นบุญตาเลยนะ แล้วแกนะถามผมนะว่าใช่เหรอน้องแกกลับแล้วเหรอแกพูดแบบนี้นะว่าเพราะว่าแกนะนั่งรอมาสักพักแล้วผมเนี่ยเดินขึ้นไปนะฝั่งด้านนู้นนะไกลเลยนะ แกก็ถามว่าใช่เหรอน้องแกเนี่ยกลับมาแล้วใช่ไหมเขาก็ถามผมบอกกลับไปแล้วนะ
ตรงนี้เหรอที่เขาไว้เนี่ยเขาก็ไฟตรงนี้เหรอ
ผมก็เอาเฟิร์นเนี่ยมายืนยันนะว่าผมก็บอกว่าเฟิร์นนี่แหละที่เป็นคนพาน้องแกเนี่ยเป็นคนไปส่งนะพี่ซีนะ
นี่นะทุกคนตอนมาเนี่ยผมก็เดินผ่านมาตรงนี้นะเมื่อเช้านี่ยังไม่มีไฟเลยนะ
เมื่อเช้ามีไหม
ไม่มี
เพราะตอนที่ผมมาเนี่ยมีแล้วนะแกนะมันเพิ่งมานั่งก่อไฟเองนะ เนี่ยแกเนี่ยเดินทางกลับไปละ เจอบ้านนั้นนะใครมาทำหิ้งพาไว้ไม่รู้แม่ง
นดไง
ไอ้นดเหรอ
ใช่
โหนดทำแม่งสวยวะจริงว่าผมคิดอยู่นะฝีมือแบบนั้นน่าจะเป็นนดนะ นั่นนะทำพวกแบบนี้สวยมากเลยนะ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยบ้านนดก็จะทำแบบแนวแบบนี้เลยนะทำแบบไม้มาแบบนี้เลยการมัดกันอะไรเนี่ยผมดูแบบนั้นเลยมันเป็นมาแต่รุ่นสู่รุ่นนะพ่อนดก็ทำแบบนี้แหละ ฝีมือเนี่ยเหมือนกันเลยผมก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นนดนะ
ฝีมือดีจริง
จริงนะ การทำแบบนั่งแบบนั้นนะทำเป็นหิ้งพระสวยมากเลย โอ้ต้องอยากจะแบบส่งไปดูว่าแม่งตั้งแต่สมัยไหนวะพระแบบนี้ เราด้วยไม่เคยเล่นพระด้วยนะ
เล่นไม่เป็นด้วยไม่รู้จักด้วย
เราไม่รู้นะ ถ้าพี่ FC คนไหนรู้ก็บอกเลยนะ ก็คอมเมนต์บอกพวกผมด้วยนะคือพระอะไรไม่รู้นะ ผลิตเมื่อปีไหนกันเนี่ยผมไม่รู้จริง
มันมีแค่รูปพระอย่างเดียวเลยไม่มีเลขไม่มีอะไรเลย
จริงนะ ไม่มีการแกะสลักใดๆเลยนะด้านหลัง
ดูเนี่ยโคตรเก่าอ่ะ
ไม่รู้เหมือนใจผมนะผมคิดเหมือนทำมาจากพวก ไอ้ ถั่วที่มันทำมาจากช็อกโกแลตอะไรสักอย่างนี้นะแต่ว่าไม่รู้นะมันคืออะไรพี่สิ
ไม่แน่เขาอาจจะทำมาจาก แก่นไม้อะไรสักอย่างหรือเปล่า
ใช่นะ
เพราะสีก็สวยมากนะดูดิ มันเงามากเลยนะ
เอาเฟิร์นโอ้โหเขามอบให้เก็บไว้เลยเก็บไว้ดีๆนะ เป็น ยอดเลย ได้ของดีเลยนะ โอ้โหออกเสกออกมาเลยนะผมก็คิดแหละ ไปแต่ลองเดินไปดูนะเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหแม่งทอดแบบ
แม่งเผลอดูพาแป๊บเดียวนะ
โหจริงมึงให้กูดูพระเนี่ยกูลืมดูเลยว่าแบบเขากำลังจะเดินกลับเข้าไปนะ
หายไปเลยอ่ะ
คิดว่าเขาจะเดินไวขนาดนี้เดินแป๊บเดียวหายไปเลย ผมคิดไว้แล้วเมื่อกี้จะเดินตามเข้ามาตรงนี้เลยนะคิดว่าจะเดินมาดู โอ้โหแต่ว่าเพื่อนเนี่ยให้ผมดูพระพอดีนะ แกก็มาไหว้ตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็เดินกลับเข้าไปแล้วผมก็เดินมาถึงนี้ผมก็ดูเพื่อนบอกได้ของดีเนี่ยผมก็ลืมดูเลยนะ ผมก็ดูพระเลยนะเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห
นี่ทางเข้าเก่า ไม่เมื่อเช้าเนี่ยเขาก็มาเข้าประตูนี้แหละแต่ก็เข้าไม่ได้ไงกูเลยพาไปส่งด้านบน
อ๋อใช่ใช่ใช่เห็นพี่ก็บอกว่าประตูเนี่ยมันปิดอยู่ พี่เขาเนี่ยออกมาทางนี้แหละแต่ว่าตอนเข้าไปเนี่ยประตูปิดเนี่ยตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาน่าจะปิดแล้วแหละเมื่อกี้เนี่ยเข้าไปเมื่อกี้เขาน่าจะปิดแล้วแหละ
อืม เผลอดูพาแป๊บเดียวจริงๆอะ
โอ้โห
แม่งหายไปเลยอะ
คิดว่าจะเดินตามมาดูตรงนี้เลยนะเมื่อกี้เนี่ยจะดูแบบจะๆเลยว่าหายไปได้ยังไงนะ ไป
กลับแล้วเราก็มานานแล้ว
เราเดินทางกลับเลย จริงเราต้องเดินทางกลับกันแล้วเพื่อน
ผมแม่งมาได้เช้าตอนนี้ก็มายังไม่ได้กินเลย
มึงเช้ายัง โอ้เฮ้ยเดี๋ยวกลับไปหาอะไรกินก่อน
แต่ว่าเอาของเนี่ยไป ให้ท่านแล้วนะที่เป็นคนน้องอ่ะก่อนมาส่งเนี่ย
เอ้ยจะพาไปเริ่มกรอบดีกว่าบอกว่า
กูให้กินไปแล้วแต่กู
ต้องลองศึกษาดูนะว่าพระเนี่ยมันมาตั้งแต่ยุคไหนนะ เราเนี่ยจะไป
ก็ไม่รู้นะไม่แต่ไม่
เดี๋ยวเราก็ไปไหว้องค์พระก่อนดีกว่านะเพื่อนนะ ยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ยุงก็เริ่มเยอะละ แต่เริ่มหลัง
วันนี้แดดออกเลยนะยุงเยอะกว่าเดิมอีก
พยากันยุงมาแล้วเมื่อกี้นะพามาแล้วแต่ว่า จัด
ยังไม่พอนะยังกันไม่ได้ยากันยุง
เราไปไหว้ องค์พระพุทธรูปกันดีกว่านะเพื่อนนะ เรามาก็ได้ไหว้ไปรอบหนึ่งแล้ว มาเมื่อเช้าได้แวะมาไหว้ไหม
ก็ มาไหว้แล้วทีนึงก็กะจะกลับมาแล้วจะไหว้แต่เจอมันก่อนไง
อ๋อ
กูก็ไม่นึกว่าเขาจะมารอตรงนี้แล้ว
เดี๋ยวเราไป ไหว้พระพุทธรูปกัน
ตั้งกล้องกัน
เราสองคนเนี่ยก็
ตอนนี้ก็ ไหว้พระเสร็จละ
พาไปได้ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะพี่นะ ก็ดีใจนะได้ยังไงก็ท่าน ได้กลับมาเรียบร้อยแล้วแหละ เขา ลงมาจากวินแดงนะพี่แกเนี่ยก็ดีใจ
ถ้าเขากลับไปก็น่าจะเจอกันแล้วแหละ
เรา นะ เราจะกลับไปเจอกันข้างในแล้วล่ะ ก็เราก็ต้องดีใจเขานะตอนนี้ออกมาตามหาเมื่อเช้าเนี่ยเขาหน้าเขาแบบซีดมากเลยแต่ไม่คุยด้วยเลย พูดด้วยคำสองคำเลย เหมือนจะไม่อยากคุยแบบแกรอน้องแกนานแล้วนะ ไปเจอผมก็ถามว่าน้องแกกลับมาหรือยังผมก็บอกเพื่อนมาส่งแล้ว ก็ดีนะผมมาช่วยผมช่วยไปตามให้นะไม่งั้นเนี่ยแกน่าจะนั่งรอแบบทั้งวันเลย น่าสงสารเลยนะถ้านั่งรอทั้งวันเนี่ย
พอเข้าอีกประตูหนึ่งด้วยไง
ใช่
แต่เมื่อเช้าเนี่ยเข้าประตูนี้แล้วเข้ามาได้เลย 2-3 รอบอะเห็นเขาลองอะนะ แต่เข้าไม่ได้เลย กูก็เลยพาขึ้นไปส่งข้างบนแทน
ไปหาที่นั่งคุยกันเพื่อนไป เดี๋ยวนะนั่งอย่างนี้ก่อนนะ เราเดินทางกลับ
แม่งยังอึ้งไม่หายเลยนะ แม่งอยู่ดีก็หายไปเลยดูพา กระพริบตาทีเดียวเลยมั้ง
จริงแป๊บเดียวนะ
หายไปเลยอะ ใช่ดูภาพแวบเดียวเลยหายไปเลย แล้วกูแบบไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องนี้นะเจอมาเจออย่างนี้แม่ง ยอมเลยวะ
เมื่อก่อนนี่ก็ไม่เคยเชื่อนะเรื่องแบบนี้มาเจอแบบนี้2 ครั้งเนี่ยน่าจะครั้งที่3ละ ต่อหน้าต่อตาแบบนี้นะ ตกใจจริงๆเหมือนกัน ต้องเดินทางกลับไปอีกก็สักพักหนึ่งเลยก็จะกลับไปถึงนะก็ไปหาอะไรกินแล้วนะ
มานี่แต่ไม่ได้เจอคนนานๆนะที่แต่งตัวเหมือนพระ อยากเจอเหมือนกันนะ
จริง
ก็ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าก็เดี๋ยวนำของขึ้นมาถวายกันดีกว่านะ
เหมือนเป็นพวกเหมือนพาพวกพระธุดงค์แบบนี้นะ
ใช่
มาจากเมืองหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เหมือนจะไม่เคยเหมือนจะเคยเจอนะ เหมือนจะเคยเจออยู่ครั้งหนึ่งนะที่เล็กเนี่ยพามานะ มาครั้งนี้ผมก็ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ เหมือนแต่งตัวเหมือนพวกเหมือนพระแบบสมัยก่อนหรือเปล่าก็ไม่ผมก็พูดไม่ถูก ผมก็ไม่รู้นะเมื่อก่อนนะพระเนี่ยเขาจะมาแบบใส่แบบในชุดแบบไหนผมไม่รู้นะ
ยุงเยอะวะ อยากกันยุงเอาไม่อยู่เลย
นี่ยุงเริ่มเยอะแล้วแหละ โอเคเพื่อนไปเดี๋ยวพวกเราเนี่ยน่าจะเดินทางกลับแล้วดีกว่า
แต่ตอนนี้ก็ ใช่ตอนนี้ก็สบายใจแล้วเขายังน้อยน่าจะได้เจอกันแล้วแหละ
นะ เค็มไม่กลับมาแล้วเค็มไปไหนวะเพราะมันหายไปตั้งแต่เช้าแล้วจะไปส่งเขาที่ไหนนะ โอ้ดีนะที่ผมเนี่ยขึ้นไปตามหาเฟิร์นที่ด้านบนนู่นเลยนะผมก็คิดไว้แล้วเฟิร์นเนี่ยยังไม่กลับมานะเพราะผมถามทุกๆคนแล้วว่าเจอเฟิร์นไหมคนไปหาเฟิร์นที่บ้านแล้วไม่เจอนะ ผมเลยเลือกที่จะเดินทางขึ้นไปนะพี่ตีนะ
มาส่งเช้าไงมาส่งเช้ามืดเลย
เดินทางขึ้นไปที่ ด้านบนนะทางเข้าอีกทางหนึ่งเพื่อนไปเจอเฟิร์นเลยรีบชวนเฟิร์นลงมาบอกพี่แกนะว่า พี่เพราะว่าท่านเนี่ยที่มาจากเมืองลับแลเนี่ยมานั่งรอแต่ตอนไหนไม่รู้นะน่าจะมาพวกเฟิร์นเนี่ยน่าจะขึ้นไปพอดีน่าจะแบบน่าจะส่วนทางกันแบบนิดเดียวนะผมคิดแบบนี้นะ แบบเฟิร์นขึ้นไปกันปุ๊บแล้วก็เขาก็ออกมาพอดีแบบนั้นนะมันเลยทำให้ไม่เจอกันนะ
เมื่อเช้าก็ดูอาการเขาไม่ดีไง ก็เลยรีบพามาส่งแต่เช้ามืดเลย ให้กินผลไม้เสร็จก็พาขึ้นมาเลยดูอาการเขาก็ไม่ค่อยดีเหมือนกัน
ไปเฟิร์นไปเราเดินทางกลับเลยดีกว่าไป
ไป
เราออกไปเจอกันด้านนอกดีกว่าไป
ก็ตอนนี้ผมก็ ลงมาถึงด้านล่างตีนเขาแล้วนะก็ผมกับเพื่อนเองนี่ก็มานั่ง ตรงนี้นะ ก็พวกผมนี่ก็เดินลงมา สักพักเลยแหละก็ตอนนี้ก็จะทำการกลับบ้านแล้วนะเพราะพวกผมเนี่ยมาแต่เช้าตอนนี้ยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะ ก็ตอนนี้ก็ผมก็สบายใจแล้วนะที่ ท่านเนี่ยกลับไปแล้วนะ ก็คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วก็ค่อยพบกันวิดีโอหน้าก็ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ